Alpha, this is Echo. We're heading to the cave. Roger that, Echo. Proceed with caution. Caution? Why? We're guessing that you're on the squad Ark Survival Evolved นักรบไดโนเสาร์ เฮ้ย เฮ้ย เอโคศูนย์สองตื่น เอโค เอโคหลับยาวเลย เฮ้ยใครพอจะมีวิธีปลุกเขาไหมเนี่ยฮะฮะมีไหมเออวิธีปลุกของผมครับคือเหยียบตัวเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแกเหยียบอะมีหวังเอโคศูนย์สองไม่ตื่นแน่ เจ้านายปลุกไปก็เท่านั้นแหละมันต้องใช้ระบบ automatic ของธรรมชาติ แล้วมันคืออะไรระบบ automatic ก็ไก่อะ <laughs> ผมยังไม่ทำอะไรเลยก็ตื่นซะแล้ว เอโคศูนย์สอง โอเค เมื่อกี้เหม่ออะไรอะฮะ
ข้าเหม่อกับพลังงาน
พลัง <laughs> พลังงาน เยี่ยมภารกิจวันนี้เอาละทุกคนตามมาโอเคเอโคศูนย์สองภารกิจวันนี้ตามหาถ้ำอย่างที่นายบอกไปเลย
ข้าขออัพเลเวลแป๊บหนึ่ง
เอาละอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ฉันชื่อว่า เอ หนึ่ง เฮ้ยถ้าเป็น เอ สี่ ตอนนี้ฉันเขียน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทุกคนโดนแล้วทุกคน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ไอ้ยะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ให้ทำอะไรเจ้าโอ้โห เอ หนึ่ง บินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทรเซราทอปแจ้แจ้ระวังแจ้โอ้โหแจ้บินแจ้บินแจ้บินอย่าให้แจ้บินสิ อย่าให้แจ้บินแจ้แจ้โอ้โหบิน
แม่งดู ไดโนเสาร์ไฟติ้ง
เร็วช่วยกันจัดการเร็ว เรียบร้อยเรียบร้อยเยี่ยม เยี่ยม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 อัพเลือดอัพเลือดให้เขาก่อน เฮ้ยโอ้ท้ายตาย เวรกรรมจะตามทันนี่แหละระวังระวังเออต่อแถวดี
ต่อแถวเป็นรถไฟเลยปูนปูนจากกันจากปูนปูน
โอ้โห นี่นี่เล็กเลี้ยงโตหน่อยเล็กเลี้ยงโตหน่อย
ใครเล็กอะเลยใครเล็กไปอยู่ด้านหน้าเลยเฮ้ยฉันไม่เล็กนะฉันไม่เล็กอะ
อ่า <laughs> โอเคเอาเอ็กโคศูนย์สองเอาเดี๋ยวทุกคนตามมาแล้วทุกคนตามมาแล้วเออเดินกันดีๆนะเดินกันดีๆข้างหน้านี้จะมีถ้ำอยู่ใช่ไหมเอ็กโคศูนย์สอง เอ็กโคศูนย์สองได้ยินไหมเอ็กโค
ได้ยิน
อ่าข้างหน้านี้มีถ้ำใช่ไหม
ยังต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอีกหนหนึ่ง
ข้ามน้ำข้ามทะเลอีกหนหนึ่งเหรอโอ้โหมันอะไรจะยากเย็นขนาดนั้น โอเคไม่เป็นไรอาหารอะไรเราครบแล้วแล้วทำไม ทำไมทำไม เธอทิ้งอึไว้กลางทางรู้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นระบบอัตโนมัติ
สิบสองนาฬิกาเอโคศูนย์สอง สิบสองนาฬิกานำตัวอะไรเอโค
ข้าว่าอย่ายุ่งเลย
เร็วหางมันสะบัดไปมา <laughs> มันหางมันแบบอืมอ๋อเจ้าคอยาวนี่เอง โอเคไม่มีพิษไม่มีภัยแถวนี้โดโดเยอะเหมือนกันแฮะ เฮ้ยนี่ไง
หนีเพื่อน
เฮ้จัดการมันเอาให้มันสลบ เอาให้มันสลบอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย นายทำอะไรมันอะเอ็กโคศูนย์สอง
ข้าไป ไปเหยียบนิ้วเท้ามันมั้ง
อ้าวเกิดอะไรขึ้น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 สู้กันแล้วครับสู้กันแล้วโอ้โหสู้กัน้แล้วนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยนี่มันตัวอะไรนี่มันจระเข้ยักษ์เหรอช่วยเขาสู้หน่อยแล้ว
วู้ วู้วู้ วู
อ้าว โอ้ย เร็วโอ้โหสุดยอดมากเลยไทยนายเก่งมากเซโครเหรอเนี่ย ซาโค สาคูอ้าวเรียบร้อยโถ่เอ้ยไทยโอเค
ไทยทำดีมาก
ไทยทำได้ดีมาก
เดี๋ยวข้าจะให้รางวัล
เฮ้ย อ้าว นี่อ้าวแล้วนี่เป็นเอาเอาตอนไหนเนี่ย ฉันซ้อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยลองขี่ได้แล้ว เยี่ยมมากอ้าวนี่นายนายซ้อนอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอโคเอโคศูนย์สองนี่นะโอเคเราจะดำน้ำกันแล้วนะทุกคน เออ ไปไป ตรงนี้ใช่ไหม
ข้าเจอพี่รันย่า
ไหนพีรัญญาไหนถอยไป พีรัญญาไม่กลัวเห็นไหม <laughs> พีรัญญาเหรอ พีรัญญาเหรอพีรัญญาเหรอพีรัญญาเหรอเออนี่แหละ <laughs>
ทำไมโหดจัง
อยู่ด้านบนเห็นแจ้ลอยคอด้วย
ท่านนำเลย
ลอยคอนะไม่ใช่รอคอย
ข้ามไปเลย
อะไรนะ
ข้าให้ท่านนำ
ข้านำเลยใช่ไหม โอเคข้านำแล้วนะไปแล้ว
ข้ามไปเลย
โอเค
อย่าทิ้งข้า
<laughs> ข้าไม่ได้ทิ้งเจ้าเอโคศูนย์สองมาแล้ว โอ้ไอ้ยะไอ้นั่นก็ลอยคอมาแล้วเฮ้ยเยี่ยมฮึบ
บอกแล้วเดี๋ยวพี่แจ้จะสอนว่ายน้ำให้เอาไหม
ไม่เอาข้าเกรงใจ
<laughs> ไม่เอาเกรงใจแล้วนะ
ท่านไอโก้ศูนย์หนึ่งท่านอยากได้โดโด้ตัวใหม่หรือไม่
ไม่ต้องแล้วเขาไม่ต้องการโดโด้แล้วเอโคศูนย์สองพอกันที พวกมันเดินช้าฉันจะดูแลแค่ไทยอย่างเดียวเท่านั้น เฮ้ยอย่างนี้แล้วพวกเขาจะเป็นยังไงล่ะครับไม่รู้สิ หวังว่าถ้าเกิดฟ้าลิขิตจะให้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ดี เอาละทำอยู่ไหน
ข้าขอกินอาหารแป๊บนึงข้าหิว
โอเคไทย <laughs> เราจะเปลี่ยนชื่อนายเป็นโนบิตะนะเข้าใจไหมจะดีเหรอครับดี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 โอเคเราเปลี่ยนชื่อนายเป็นโนบิตะแล้วไทย
ข้าว่าข้าเจอโดราเอมอน
เราจะหาโดราเอมอนให้นายเองนะ สู้ๆนะ สู้ๆเราทำอะไรไม่ได้เราได้แค่ดูอย่างเดียว สู้ๆอ่ามันหลับแล้วหรือยังยังยังไม่หลับ Echo ศูนย์สองสู้ๆนะ Alpha this is Echo Echo two is now attacking the Triceratops now โอเคสู้ๆ Echo ศูนย์สองไกลอีกนิดเดียวแล้วโดเรมอนของเรา โนบิตะครับ เราจะได้โดเรมอนแล้วครับ โอเคเรียบร้อย
โดราเอมอน
เยี่ยม โดราเอมอนเราได้โดราเอมอนกลับมาแล้ว เราได้โดราเอมอนแล้วเหลือแค่ตั้งชื่อเท่านั้นนะ Echo ศูนย์สอง โอเคโนบิตะหาอ่านให้โดราเอมอนกันยี่ห้อ อ้าว level up เฉยเลยข้างหน้านั้น สิบสองนาฬิการู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างตามมาแล้วทุกคนตามมา เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ยังไม่มายังไม่มีด้วย โอเคโนบิตะโดราเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้ raptor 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 มา raptor มา raptor ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีโอ้โห ไม่นะโอ้โหเราเจอ raptor แล้วเนี่ยลงไปหน่อยเราเจอ raptor แล้ว
กรี๊ดขอลายเซ็นหน่อยค่ะ raptor ค่ะ
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ raptor เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวอะไรเนี่ยนี่มัน T-Rex เหรอ โอ้ยมันไม่ใช่ T-Rex
นี่มันไอ้แขนด้วน
ไอ้แขนด้วน
ข้าเรียกมันอย่างนั้น
โนบิตะโนบิตะลุยโอ้เราเจออะไรไม่รู้ครับเรียบร้อยครับคาโน
ท่านเอ็กโคศูนย์หนึ่งท่านลองดูแขนมันสิ
นี่มันอะไรกันเนี่ย แขนมันไม่มีแล้วเนี่ย
มันเป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่งคลอดยังไม่เจริญเติบโตเต็มวัยมันเลยแขนสั้น
โอ้โห อืม นี่เอ็กโคศูนย์สองนายยังหาถ้ำไม่เจออย่างนั้นหรอกเหรอ
ข้ามองพิกัดไม่เป็นเพราะข้าไม่มีของที่ดีพอ
เฮ้ยแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะได้ของที่ดีพอ
ท่านต้องมีบ้าน
ข้าต้องมีบ้านโถ่เฮ้ย ได้งั้นเราจะสร้างบ้านที่นี่โอเคเราได้ประตูประตูโอ้โห เดี๋ยวนะตรงนี้ใส่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเค เข้าไหมเนี่ย ไอ้ยะแหลมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ต่อไปเราจะสร้าง เอ่อ
ท่านเอ็กโคศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไอ้โคศูนย์สองอะไร
ข้าเจอถ้ำแล้ว
ไหนทำมองหรือเปล่า <laughs> ทำมองหรือเปล่าเช็คดูดีๆก่อน
ข้าเมื่อกี้ข้าถ้ำมองท่านเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
ข้าเจอถ้ำแล้ว
ไหนนำสินำนำ
เดี๋ยวข้าเหนื่อยข้าเห็นมารผจญกำลังมาหาข้าใช่หรือไม่
ไหนมันผจญใช่เหรอใช่มันผจญเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห
ข้ายิงมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าจัดการให้เองไอ้โคศูนย์สองอยู่ไหน
ข้าจะจับมัน
นี่นะ
ท่านได้โปรดใช้หนังกระติกเถิด
เรียบร้อย จะจับมันเหรอ โอ้โหโห raptor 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 อ้าวเรียบร้อยเฮ้ยตรงนั้นมี ตรงนั้นมีแพ็กเกจส่งมาอัลฟาส่งมาให้เราเอ็โคเร็วๆก่อนที่เราจะไปถ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายนี่นายได้ raptor แล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
กรี๊ดขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ไหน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 เต้นให้ดูนะครับเต้นให้ดูนะครับไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เต้นอ่ะไม่มีเวลาแม่โห ทำไมโหดเยี่ยงนี้
ท่านเอ็กโคศูนย์หนึ่งข้าขอให้ท่านตั้งชื่อให้เจ้าแรปเตอร์ตัวนี้ทีเถิด
ครับ ข้าตั้งให้ก็ได้ โทษฐานที่ข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกันการกับการจับมัน ข้าจะตั้งมันว่าลุยส์
แต่ท่านต้องรีบพาไปหาหมอนะ
ทำไมล่ะ
แรปเตอร์ท่านตาแดง
กำ เฮ้ยไงกว่าจะมานี่มืดไปเลยนะเนี่ยเอ็กโคศูนย์สอง แล้วถ้ำมันอยู่ตรงไหนแล้วเอ็กโคศูนย์สอง
อยู่ตรงซอกเขานี่เอง
อยู่ตรงซอกเขาอย่างนั้นเหรอ รูถ้ำมันเล็กไหม
เล็กนิดเดียวเอง
เออเดี๋ยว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 เอ็กโคเอ็กโค โอ้โหไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
มันเป็นทางลัดไงท่าน
เดี๋ยว มันเป็นทางลัดแล้วจะจะจะทางลัด โอ้ยโอ้ยผมไม่แน่ใจนะโนบิตะโนบิตะโนบิตะสไลด์โอ้โหโนบิตะสไลด์ไม่เป็นไรด้วยเฮ้ยโอ้โหทุกคนลงมากันอือหือเออโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยถึงหรือยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีถ้ำอยู่ข้างหลังฉันน่ะเอ็กโคศูนย์สอง
ก็ตรงนั้นแหละท่าน
เอาละเอาลง เอาละฟังให้ดีข้างหลังของฉันนี้ เป็นถ้ำแรกของเราที่เราจะเผชิญกันเฮ้ยเอโคศูนย์สองหยุดทำอะไรนั่นนะ เอาละข้างหลังของฉันนี้จะเป็นถ้ำแรกที่เราจะไปผจญภัยกันเข้าใจไหม เข้าใจครับ ดีมาก เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอาละไปลุยกัน เฮ้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้แท่งเหล็กที่เราผ่านมาเรายังขุดไม่ได้เราต้องใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่านี้ แล้วตรงนี้มันจะมีอะไรนะไอให้เก็บไปถึงนางพญาหรือเปล่าเอโคศูนย์สอง
มี
มันคืออะไร
เขาเรียกกันว่า artifact
artifact อย่างนั้นเหรอ
ข้าเจอแล้วข้าเจอแล้ว
ไหน
supply สีเขียว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
แต่มันไม่ใช่ artifact ที่เราตามหา
มันคืออะไรล่ะเอโคศูนย์สอง เจ๋งมากเลย
รองเท้าหนัง
รองเท้าหนัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอโคข้างหลังหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีอยู่ในถ้ำตั้งลึกมาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าซ่อมชุดก่อน
artifact มีแค่รองเท้าอย่างนั้นเหรอ
นี่มันเรียกว่า supply loot ดอกในถ้ำ
ข้าหิวเหลือเกินข้าโดนพิษด้วย
นี่ไงข้าเจอเหล็กแล้ว
เออเออสัญญาณไม่ค่อยดีเลย เราอยู่ในถ้ำสัญญาณขัดขัดข้อง
นู่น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 
โอ้โหเดี๋ยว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 
สู้มันสู้มัน
เฮ้ยสู้อยู่ สู้อยู่ เรียบร้อย โอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงข้าเป็นหน่วยหน่วย support
ข้าดูข้างหลังดิข้างหลังนี้มีแสงด้วย
ตรงไหนมีแสง
นี่ ข้าเจอแล้ว
ใช่เหรอนั่น artifact เหรอ
ใช่
ใช่แน่นะอ๋ออ๋อหิว
ใช่ นี่ไงถ้าเราดูสิ
หิว
Artifact Container
Artifact Container เรียบร้อย Alpha this is Echo we got the artifact right now Hello Hello สัญญาณไม่ค่อยดีเลย Echo ศูนย์สอง เราติดต่อติดต่อศูนย์บัญชาการไม่ได้เลยเราต้องออกมาจากที่นี่นะ เฮ้ย ทำไงแล้วเนี่ย โถ่เฮ้ย
ข้าเจอแร่แร่แร่
เอาละครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้เป็นครั้งอะไรที่สุดยอดจริงๆผมก็หิวเหลือเกินถ้าผมตาย artifact ก็ยังอยู่ที่นี่โปรดติดตามตอนต่อไปใน Ark Survival และอย่าลืมครับถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพี่เล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์ที่เป็นรูปนิ้วโป้งเย่และ Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วย ไปแล้ว Echo ศูนย์สอง มุ่งหน้าต่อไป
If you enjoy my video, don't forget to hit the subscribe buttons and like button. Also, share. Yay, appreciate that.